ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด งานประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเชียงตั๋วลี่ สอง คราวที่แล้วเพื่อกระเป๋าที่เจียนอีหลิงมอบให้แม่หูก็รีบบินมาที่นี่ตลอดทั้งคืน ครั้งนี้เพราะตั๋วที่เจียนอีหลิงให้มาแม่หูจึงรีบบินมาเมืองหลวงตลอดทั้งคืนอีกครั้ง ในวันแถลงข่าวพวกเธอนัดพบกับเจียนอีหลิงที่จัตุรัสกลาง แม่หูก็เหมือนกันกับหูเจียวเจียวเธอเป็นคนรูปร่างเล็กใบหน้ากลมผิวพรรณขาวผ่องและผิวพรรณของเธอดีมากผมสั้นเป็นลอนเล็กๆแม่หูรู้สึกดีใจและมีความสุขมากที่ได้เจอเจียนอีหลิง เธอกุมมือขวาของเจียนอีหลิงด้วยสองมือทั้งอบอุ่นและตื่นเต้น มิเจียนในที่สุดฉันก็ได้เจอเธอการที่เจียวเจียวของเราเป็นเพื่อนกับเธอนับว่าเป็นพรจริงๆชีวิตของทั้งหมดของเจียวเจียวขึ้นอยู่กับเธอแล้ว เจียวเจียวของเราได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วจริงๆแม่หูรู้ว่าเจียนอีหลิงเป็นอาจารย์ใหญ่และหูเจียวเจียวมีความก้าวหน้าอย่างมากในโรงเรียนมัธยมปลายภายใต้อิทธิพลของเจียนอีหลิง ดังนั้นในสายตาของแม่หูเจียนอีหลิงเป็นเหมือนพระเจ้า หลังจากนั้นแม่หูก็ยัดบัตรธนาคารใส่มือของเจียนอีหลิง มิเจียนคราวที่แล้วฉันชอบกระเป๋าพวกนั้นมากแต่ฉันเอากระเป๋าของเธอไว้ไม่ได้มันแพงเกินไปโปรดรับเงินนี้ด้วยรหัสผ่านคือวันเกิดเจียวเจียวของเรานั่นเป็นของขวัญที่ฉันมอบให้ เจียนอีหลิงไม่ต้องการการ์ดใบนี้ ฉันเข้าใจฉันเข้าใจแต่ของขวัญนั่นแพงเกินไปและกระเป๋าเหล่านั้นเจียวเจียวก็ให้ฉันแล้วฉันไม่สามารถเอากระเป๋าไปมากมายโดยเปล่าประโยชน์และฉวยโอกาสจากเธอได้ แม่หูยืนกรานที่จะให้เงินเจียนอีหลิง เธอคิดเรื่องนี้มานานแล้วและต้องการมอบเงินให้เจียนอีหลิงตั้งนานนานแล้วเช่นเดียวกันในที่สุดวันนี้เธอก็มีโอกาส หูเจียวเจียวรีบพูดว่าอีหลิงรับมันไปเถอะถ้าไม่รับแม่ฉันนอนไม่หลับทั้งคืนแน่ใช่ใช่ฉันคงจะนอนไม่หลับแม่หูพูดอย่างเร่งรีบ เจียนอีหลิงไม่เก่งที่จะผลักไสคนอื่นเลยหยุดคุยแล้วเอาก้าใส่กระเป๋าของตัวเอง จากนั้นทั้งสามคนก็ถือตั๋วเข้าไปในงานแถลงข่าว ที่นั่งในงานแถลงข่าวไม่ได้ระบุหมายเลขเพียงแค่มองหาที่นั่งว่างและนั่งลงหลังจากยื่นตั๋วเข้างานแล้ว ทั้งสามคนหาที่นั่งด้านหลังและนั่งลง เจียวเจียวถ้าผลิตภัณฑ์สามารถซื้อได้แล้วต้องช่วยแม่ด้วยนะได้ยินว่าตอนนี้ไฮเทคหมดแล้วต้องสแกนโค้ดเพื่อซื้อ ไม่อย่างนั้นเธอคิดว่างานแถลงข่าวของเซียงตั๋วลี่เหมือนกับการไปแย่งซื้อของที่ตลาดงั้นเหรอ แย่งซื้อของกินที่ตลาดมันดีมากนะแม่ชอบแม้ว่าเงินของครอบครัวเราจะพังทลายในปีนั้นแต่เราก็ยังเหลือเงินที่เก็บออมเอาไว้และความได้เปรียบที่ได้มาจะมีประโยชน์อย่างมาก ครอบครัวหูมีทรัพย์สินหลายพันล้านแต่แม่หูยังคงไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อแย่งอาหารลดราคาเธอประหยัดเงินแค่ไม่กี่ดอลลาร์เพื่อซื้อผัก แต่เธอไม่กระพริบตาแม้แต่น้อยเมื่อซื้อกระเป๋าใบละหลายแสน ว้าวการประชุมครั้งนี้ไฮเทคมากแม่หูรู้สึกทึ่งกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฮเทคในสถานที่จัดงาน แม่คะแม่พูดเสียงเบาหน่อยอย่าไปรบกวนคนอื่นหูเจียวเจียวกระซิบเตือน แม้ว่าเธอจะประหลาดใจมากเหมือนกัน อ๋องั้นฉันเบาๆนะ เธอมาจากไหนไม่เคยเห็นโลกหรือไง ผู้หญิงที่นั่งด้านขวาของแม่หูพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ผู้หญิงร่างสูงแต่งตัวดูดีมีสไตล์มองมาที่แม่หูหูเจียวเจียวและเจียนอีหลิงอย่างดูถูก การแต่งกายของพวกเขาทั้งสามคนไม่เข้ากันกับธีมของงานแถลงข่าวในวันนี้เลยแม้แต่น้อย คนอื่นๆต่างใส่ชุดหรูหราและมีสไตล์ผู้ชายสวมสูทและผูกเนคไทส่วนผู้หญิงจะเป็นชุดเดรสที่สั่งทำหรือไม่ก็เป็นชุดทำงาน ส่วนเจียนอีหลิงและหูเจียวเจียวก็แต่งตัวทุกวันเหมือนนักศึกษาสองคน ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง งานประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเซียงตั๋วลี่ สาม ส่วนแม่หูแต่งตัวสดใสเมื่อมองแวบแรกดูเหมือนเศรษฐีใหม่แต่งตัวแพงแต่ไร้รสนิยมแม่หูไม่พอใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้แต่คิดว่าเธอเข้ามาวันนี้พร้อมกับตั๋วจากเจียนอีหลิงเลยไม่ได้พูดอะไร ในสถานที่อย่างเป่ยจิงที่ทุกตารางนิ้วของที่ดินมีค่าป้ายโฆษณาเพียงแผ่นเดียวสามารถฆ่าผู้มีอำนาจสองสามคนได้หากมาจากที่เล็กๆอย่างเธออย่าทำให้ใครขุ่นเคืองใจจะดีกว่า มันจะสร้างปัญหาให้กับตัวเองมากมายและคงจะไม่ดีหากส่งผลกระทบต่อเจียนอีหลิงที่มอบตั๋วให้พวกเธอ เมื่อถึงเวลางานแถลงข่าวก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ คนบนเวทีพูดเป็นภาษาอังกฤษและแม่หูก็ไม่เข้าใจ เจียวเจียวคนบนเวทีนี้กำลังพูดเรื่องอะไร นี่แม่กำลังทำให้หนูอายภาษาอังกฤษของหูเจียวเจียวนั้นไม่ค่อยดีเธอสามารถตอบคำถามภาษาอังกฤษได้แต่เธอไม่เข้าใจคำพูดภาษาอังกฤษแบบสดๆที่รวดเร็วแบบนี้ หูเจียวเจียวหันหน้าแล้วถามเจียนอีหลิงอีหลิงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกวันนี้คืออะไรเธอได้ยินไหม โลชั่นปลูกผมเจียนอีหลิงตอบกลับ โลชั่นปลูกผมเหรอจริงเหรอแม่หูตื่นเต้นขึ้นมาทันทีแม่ต้องหยิบขวดสองสามขวดไปให้พ่อลูกที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วล่ะต้องรีบซื้อแล้ว ไม่ใช่ผมร่วงทุกประเภทจะรักษาได้เจียนอีหลิงเสริม มีหลายสาเหตุที่ทำให้ผมร่วง ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมและต่อมไร้ท่อ แม่หูไม่เข้าใจเรื่องเหล่านั้นไม่ว่าจะมีประโยชน์รีไม่ก็ซื้อกลับไปลองก่อนไม่แน่ว่าอาจจะได้ผลก็ได้ หูเจียวเจียวโหวตเห็นด้วยใช่ผมร่วงของพ่อควรได้รับการรักษามิฉะนั้นฉันคิดว่าฉันคงไม่เห็นผมเขาอีกในไม่กี่ปีข้างหน้า หญิงสาวตัวสูงข้างๆยิ้มอีกครั้งถ้าเธอไม่เข้าใจภาษาอังกฤษยังพูดเหลวไหลอีกคนบนเวทียังไม่เห็นแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรเลยแค่พูดถึงเรื่องผมขึ้นพวกงี่เง่า พูดเหลวไหลอีหลิงภาษาอังกฤษดีมากเธอฟังไม่ผิดแน่เธอไม่ได้ฟังเองมากกว่าหูเจียวเจียวปกป้องเจียนอีหลิง แม่หูยังร่วมมือกับหูเจียวเจียวอีกด้วยใช่เพื่อนของลูกสาวฉันคนนี้น่าทึ่งมากอย่ามาพูดพล่อยๆถ้าเธอไม่รู้อะไร ฉันพูดเหลวไหลถ้าไม่เชื่อก็ลองถามคนอื่นที่อยู่ที่นี่ว่างานเปิดตัวดำเนินมาจนถึงตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงโลชั่นปลูกผมเลยเนื้อหาของผลิตภัณฑ์ยังไม่ถูกเผยแพร่ หญิงสาวกล่าวอย่างมั่นใจ แม่หูและหูเจียวเจียวสับสนเล็กน้อย ในเวลานั้นเองเนื้อหาของงานแถลงข่าวมาถึงจุดไคลแม็กซ์และมีการประกาศเนื้อหาของผลิตภัณฑ์ใหม่ ภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ใหม่ปรากฏบนหน้าจอขนาดใหญ่ การแนะนำผลิตภัณฑ์บนหน้าจอขนาดใหญ่มีให้บริการทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน โลชั่นปลูกผมสี่คำปรากฏบนภาพผลิตภัณฑ์ คราวนี้ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาอธิบายให้ฟังทั้งแม่หูและหูเจียวเจียวก็เข้าใจตรงกัน เห็นชัดๆว่าเป็นโลชั่นปลูกผมดูสิพวกเธอยังกล้าบอกว่าอีหลิงโกหกอีกไหม หญิงสาวร่างสูงตกตะลึง ตอนที่เจียนอีหลิงพูดถึงโลชั่นปลูกผมเห็นอยู่ว่างานแถลงข่าวยังไม่มาถึงจุดนี้ แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ของงานเปิดตัวคือสิ่งที่เจียนอีหลิงพูด นี่มันเป็นไปได้ยังไงเมื่อกี้เห็นชัดว่าหญิงสาวมองหน้าจอใหญ่แล้วมองคนบ้านนอกสามคนที่เธอดูถูก บริษัทเซียงตั๋วได้ทำหน้าที่รักษาความลับอย่างดีก่อนงานแถลงข่าววันนี้ไม่มีใครควรทราบข้อมูลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่พวกเขากำลังจะเปิดตัว เธอรู้ล่วงหน้าได้ยังไงว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของการประชุมวันนี้คืออะไรผู้หญิงคนนั้นถามเจียนอีหลิง ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบสาม ความขัดแย้ง เพื่อนของฉันบอกหน้าเจียนอีหลิงตอบกลับ เพื่อนของเธอคือใครแล้วรู้ความลับทางการค้าของคนอื่นล่วงหน้าได้ยังไง ผู้หญิงคนนั้นทำหน้าไม่เชื่อ เจียนอีหลังไม่ตอบคำถามของผู้หญิงคนนั้นอีกต่อไปเธอไม่คิดว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องมาตอบคำถามเหล่านี้ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัวเธอ ฉันถามอะไรเธอเธอไม่ได้ยินหรือไงหญิงสาวคนนั้นแสดงความไม่พอใจ หูเจียวเจียวตอบกลับด้วยความโกรธนั่นเป็นเรื่องของเราคุณสามารถถามได้แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบคำถามของคุณ แม่หูใช่เราเลือกที่จะไม่ตอบได ผู้หญิงคนนั้นกัดฟันจัดตารางการจัดแสดงแบบไหนกันนะ เธอพ่นลมหายใจอย่างดูถูกจากนั้นก็ถอนสายตาตัวเองกลับไปอย่างเย็นชา งานแถลงข่าวจบลงแล้วเจียนอีหลิงได้รับข้อความบนโทรศัพท์มือถือของเธอ ฉันดีใจที่เธอมางานแถลงข่าววันนี้ฉันคิดว่าเธอจะไม่มาเธอพอจะมีเวลาทานข้าวด้วยกันไหม งานแถลงข่าวประสบความสำเร็จมาก ส่วนเรื่องทานข้าวฉันขออเป็นครั้งหน้านะ เจียนอี้หลิงตอบกลับ ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของการแถลงข่าวขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ดีและกุญแจสำคัญขึ้นอยู่กับเธอ เธอจะกลับมาที่ทีมวิจัยและพัฒนาของเราเพื่อเข้าร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครั้งต่อไปเมื่อไหร่งั้นเหรอ ช่วงนี้ยังไม่ว่างเลยนะ ถ้าเธอว่างเมื่อไหร่ติดต่อฉันมาได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะกลางดึกหรือตอนไหนฉันไม่รังเกียจที่จะถูกเธอโทรมาปลุกเลยนะ ขอโลชั่นปลูกผมให้ฉันสักกล่องสิ จะกี่กล่องก็ไม่มีปัญหาแต่จะไม่ไปกินข้าวด้วยกันจริงเหรอ เธอจะใจร้ายขนาดนั้นเลย ไม่ไปเอาไว้ครั้งหน้านะ โอเคคราวหน้าถ้าเธอว่างติดต่อมาหาฉันด้วยนะ เจียนอี้หลิงวางโทรศัพท์ลงแม่หูและหูเจียวเจียวที่อยู่ข้างๆยังคงคร่ำครวญถึงการซื้อในวันนี้ที่ล้มเหลว โลชั่นปลูกผมอย่าลืมซื้อตอนที่มีจำหน่ายในเว็บไซต์ทางการในครั้งต่อไปฉันอยากจะซื้อให้พ่อของเธอบ้างบางทีมันอาจจะช่วยรักษาทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่อยู่บนหัวของเขาได้หนูรู้แล้ว หนูจะติดตามเว็บไซต์ทางการหนูก็อยากเห็นพ่อผมด่าเต็มหัวเหมือนกันนั่นแหละ แม่หูและหูเจียวเจียวกำลังพูดคุยกันเรื่องการซื้อโลชั่นปลูกผมสำหรับพ่อหูอย่างจริงจัง ในตอนนั้นเองก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชนเข้ากับเจียนอีหลัง เมื่อเจียนอีหลิงก้าวถอยหลังรองเท้าส้นสูงที่บางเรียวและยาวก็เหยียบลงบนรองเท้าผ้าใบของเจียนอีหลิงครู่นี้ เจียนอีหลิงเงยหน้าขึ้นมองพบว่าเป็นผู้หญิงตัวสูงที่นั่งอยู่ข้างๆพวกเธอในงานแถลงข่าวเมื่อผู้หญิงคนนั้นสวมรองเท้าส้นสูงและแต่งหน้าสวย หลังจากที่เหยียบเท้าเจียนอีหลิงเธอก็หัวเราะอย่างดูถูกเธอไม่ได้ตั้งใจจะขอโทษเลยด้วยซ้ำ ขอโทษก่อนเจียนอีหลิงขวางทางผู้หญิงคนนั้นไว้ เธอสั่งให้ผู้หญิงคนนั้นขอโทษแม้เสียงของเธอจะนุ่มนวลแต่เธอก็ไม่ก้มหน้าลงแม้แต่น้อยผู้หญิงคนนั้นยิ้มขอโทษเหรอขอโทษอะไรเธอกำลังขวางทางฉันอยู่ฉันจะเรียกรปภ เจียนอีหลิงเธอเพิ่งชนฉันและเหยียบรองเท้าของฉันเธอควรขอโทษ รองเท้าผ้าใบสีขาวเหมือนหิมะของเจียนอีหลิงยังคงมีรอยประทับของรองเท้าส้นสูงอยู่ ถ้าฉันไม่ขอโทษเธอจะทำยังไงโทรแจ้งตำรวจเหรอไปแจ้งความเลยสิผู้หญิงคนนั้นยิ้ม หูเจียวเจียวพูดอย่างโกรธเคืองทำไมคุณทำแบบนี้คุณไร้เหตุผลมาก ฉันบอกเธอไปแล้วว่าให้ไปแจ้งตำรวจไปฟ้องฉันเลยบอกว่าฉันเหยียบรองเท้าของเธอและไม่ขอโทษ เสียงดังกล่าวดึงดูดความสนใจของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ในงานแถลงข่าวพวกเขามาเพื่อรักษาความสงบสุขเรียบร้อย ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงทั้งสองคนมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ หูเจียวเจียวอธิบายด้วยความโกรธกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผู้หญิงคนนี้ชนเพื่อนของฉันและเหยียบเท้าเพื่อนของฉันโดยไม่ขอโทษสักคำตอนที่เก้าร้อยยี่สิบสี่ขอโทษ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมองผู้หญิงสูงโปร่งที่แต่งตัวมีสไตล์ จะเห็นได้จากการแต่งกายของผู้หญิงคนนั้นว่าเธอมีฐานะทางครอบครัวที่ไม่ธรรมดาเครื่องประดับที่สวมใส่บนตัวเธอล้วนมีราคาหลายล้าน คนแบบนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบเขาไม่มีทางที่จะยั่วโมโหแน่น คุณผู้หญิงครับถ้าคุณเผลอเหยียบเท้านักศึกษาคนนี้คุณก็ขอโทษเธอเถอะครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนั้นอย่างมีมารยาท พวกเธอบอกว่าฉันเหยียบก็เชื่อว่าฉันเหยียบงั้นเหรอฉันจะบอกให้นะว่ารองเท้าของผู้หญิงคนนี้ยัดมาอยู่ใต้เท้าของฉันเองและเกือบจะทำให้ฉันล้มลงด้วยซ้ำท่าทางของผู้หญิงคนนั้นเย่อหยิ่ง คุณทำไมคุณกลับถูกให้เป็นผิดแบบนี้ล่ะหูเจียวเจียวโกรธมาก เธอชนคนอื่นแล้วไม่ขอโทษนะแม่หูก็โกรธเช่นเดียวกัน สีหน้าของสองแม่ลูกมีความคล้ายคลึงกันมากและการกระทำของพวกเธอก็เหมือนกันทุกประการ เต่าสองตัวที่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนผู้หญิงคนนั้นเย้ยหยันอย่างดูถูก เธอว่าใครแม่หูโกรธ เธอนั่นแหละผู้หญิงคนนั้นมองดูชุดของแม่หูอย่างดูถูกจากหัวจรดเท้ามันค่อนข้างแพงเลยนะเนี่ยแต่ถ้าใส่แล้วรกแบบนี้ก็ดูเหมือนเศรษฐีเหอของนั้นแหละ ฉันเหมือนเศรษฐีเหอของงั้นเหรอแต่ฉันก็ไม่ได้ไปขโมยใครมาสักหน่อยแม่หูโต้กลับอย่างโกรธเคือง แม่หูไม่เคยปฏิเสธตัวตนของเธอในฐานะเศรษฐีใหม่และไม่อายที่จะบอกคนอื่นว่าครอบครัวของพวกเธอย้ายถิ่นฐานมา ไม่ได้ขโมยใครมาแต่ก็ไม่ได้มีมารยาทอะไรในงานแถลงข่าวก็พูดเสียงดังเหมือนคนบ้านนอกที่เข้าเมืองครั้งแรก การเสียดสีของผู้หญิงทำให้แม่หูโกรธมาก นี่เธอเธอ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมองสถานการณ์ด้วยความลำบากใจไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรเขาจึงเรียกผู้จัดการมาเพื่อจัดการเรื่องนี้ผ่านอินเตอร์คอม ก่อนที่ผู้จัดการจะมาถึงสามีของผู้หญิงคนนั้นก็มาก่อน ชายวัยสามสิบในชุดสูทและรองเท้าหนัง การแต่งกายตามแบบฉบับของชนชั้นสูงในเป่ยจิง ที่รักเกิดอะไรขึ้นผมรอคุณอยู่ที่ลานจอดรถนานแล้วผู้ชายคนนั้นเดินมาฝั่งที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ ที่ฉันช้าเพราะถูกแมลงวันสามตัวถ่วงเวลาอยู่นะค่ะ คำพูดของผู้หญิงคนนั้นทำให้ผู้ชายหันมาให้ความสนใจคนทั้งสามที่อยู่ตรงหน้าเขา หูเจียวเจียวโต้กลับอย่างโกรธเคืองเธอบอกว่าใครคือแมลงวันเห็นกันอยู่ว่าเธอเป็นคนจงใจสร้างปัญหา ชายคนนั้นเหลือบริษัทมองไปที่เจียนอีหลิงหูเจียวเจียวแม่หูทั้งสามคน แล้วหันไปหาภรรยาของตัวเองแล้วพูดว่าคุณทะเลาะอะไรกับคนสามคนนี้เหรอ คุณคิดว่าฉันอยากจะเสียเวลากับพวกเธองั้นเหรอพวกเธอหาเรื่องฉันและตอนนี้พวกเธอกำลังขวางฉันไม่ปล่อยให้ฉันไปสักที เอาเถอะไม่ต้องสนใจพวกเธอเราไปกินข้าวกันเถอะผมจองที่นั่งไว้แล้ว ชายคนนั้นบอกว่าเขาจะพาผู้หญิงออกไป เจียนอี้หลิงเดินไปตรงหน้าขวางทางทั้งสองคนไว้ขอโทษก่อน ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะดูสิพวกเธอไม่ยอมปล่อยฉันไปล่ะ ผู้ชายคนนั้นเริ่มหน้าบึ้งเธอต้องการอะไรค่าชดเชยงั้นเหรอ จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็หยิบกระเป๋าสตางค์ของเขาออกจากกระเป๋าเสื้อสูทหยิบธนบัตรหนึ่งร้อยหยวนออกมาแล้วยื่นให้เจียนอีหลิง เงินจำนวนนี้พอจะชดเชยรองเท้าของเธอที่ถูกเหยียบลงไปได้ไหม เจียนอีหลิงไม่แม้แต่จะเหลือบริษัทมองไปที่เงินที่ชายคนนั้นส่งมาให้ หูเจียวเจียววิ่งไปตรงหน้าเราไม่ได้ต้องการเงินของคุณเราต้องการคำขอโทษจากเธอ กลับบ้านไปอาบน้ำแล้วนอนนะทุกอย่างอยู่ในฝันหน้าผู้หญิงคนนั้นกลอกตามองทั้งสามคนอย่าระยังอายชายคนนั้นเริ่มหมดความอดทนก่อนจะยั่วโมโหพวกเรา เธอควรคิดให้ดีว่าเธอกำลังยั่วโมโหใคร ผู้จัดการสถานที่จัดงานรีบเข้ามาก่อนมาเขาคิดว่าเป็นแค่การโต้เถียงกันธรรมดาดาดังนั้นตอนที่เขามาจึงไม่ได้กังวลอะไร ตอนที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า ทัศนคติเปลี่ยนในไม่กี่วินาที เมื่อเธอมาถึงประตูสถานที่จัดงานและเห็นคนที่กำลังโต้เถียงกันจากระยะไกลสีหน้าของผู้จัดการก็เปลี่ยนไปอะไร ผู้จัดการรีบเร่งฝีเท้าของตัวเองและวิ่งไปที่ด้านหน้าของกลุ่มคนที่โต้เถียงกันอยู่ เออขอโทษด้วยนะคะผู้จัดการเดินเข้าไปและโค้งคำนับและขอโทษโดยไม่ถามถึงสาเหตุ ผู้จัดการเธอมาก็ดีแล้วคนพวกนี้ขวางทางพวกเราไม่ให้พวกเราออกไปผู้ชายคนนั้นดูใจร้อนมาก มิสเตอร์โจมิสโจได้โปรดใจเย็นก่อนนะคะ ผู้จัดการรู้จักกับชายหญิงทั้งสองคนคือนายน้อยและนายหญิงของตระกูลโจ ผู้หญิงคนนั้นสั่งผู้จัดการทันทีในเมื่อเธอรู้ว่าเราเป็นใครให้คนของเธอมาควบคุมสามคนนี้ออกไปฉันจะรีบไปทานมื้อค่ำเธอคิดว่าผู้จัดการที่รู้ตัวตนของเธอจะทำตามคำแนะนำของเธอแต่ผู้จัดการคนนั้นไม่ได้ทำเช่นนั้นแต่ผู้จัดการกลับโค้งคำนับอีกฝ่ายครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าที่นายหญิงฉันต้องขอโทษด้วยนะคะพวกเราไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่นี่และฉันละเลยคุณฉันหวังว่าคุณจะไม่นำหนีกันนะคะ ผู้จัดการโค้งคำนับและขอโทษเจียนอีหลิง เซียงตั๋วลี่เช่าสถานที่จัดงานแถลงข่าววันนี้สถานที่แห่งนี้และแม้แต่อาคารทั้งหมดก็เป็นของตระกูลจ่าย ว่าที่นายหญิงทำให้สองสามีภรรยาแซ่โจถึงกับตะลึงงัน เธอกำลังพูดเรื่องอะไรมิสเตอร์โจถามว่าที่นายหญิงอะไร ผู้จัดการอธิบายว่ามิสเจียนคนนี้คือคู่หมั้นของนายท่านเชิงของเรา แน่นอนว่าเธอเป็นว่าที่นายหญิงของเราเช่นกัน คู่หมั้นของนายท่านเชิง เมื่อได้ยินดังนั้นสีหน้าของชายหนุ่มก็เปลี่ยนไปทันทีฉันเคยได้ยินเรื่องมั่นของนายท่านเชิงแต่ แต่เขาไม่รู้ว่าคู่มั่นนายท่านเชิงจะเป็นผู้หญิงแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นยังไม่กลับมาอยู่ในอาการปกติเธอถามผู้ชายคนนั้นหมายความว่ายังไงคู่มั่นของนายท่านเชิงคืออะไร ในเมืองหลวงใครจะกล้าเรียกนายท่านเชิงนอกจากนายท่านเชิงแห่งตระกูลจ่ายแล้วจะมีใครอีกเหรอตึกที่เราอยู่ตอนนี้ก็เป็นทรัพย์สินของตระกูลจ่าย นายท่านเชิงแห่งตระกูลจ่ายคู่มั่นของนายท่านเชิงงั้นเหรอเธอคนนี้เหรอถึงแม้จะไม่มีหน้าอกไม่มีก้นก็เป็นคู่มั่นของนายท่านเชิงได้เหรอดูจากเสื้อผ้าของเธอแล้ว ดูไม่ออกเลยว่าเธอคือว่าที่นายหญิงของตระกูลจ่ายเธอสวมชุดลามลองที่ไม่มีแบรนด์และไม่มีเครื่องประดับอื่นเลยนอกจากจี้เล็กๆที่คอของเธอ นาฬิกาที่ข้อมือก็ยังเป็นนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่นาฬิกาที่มีชื่อเสียงและดูไม่มีราคา แม้แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ข้างๆก็ยังตะลึงงันผู้หญิงที่ดูธรรมดาดาคนนี้คือคู่มั่นของนายท่านเชิงจริงเหรอ ผู้จัดการไม่สนใจความตกใจของคู่สามีภรรยาแซ่โจและถามเจียนอีหลิงว่าว่าที่นายหญิงมีอะไรให้พวกเราช่วยไหมคะ ฉันต้องการให้พวกเขาขอโทษข้อกำหนดของเจียนอีหลิงเรียบง่ายและชัดเจน ก่อนที่ผู้จัดการจะบอกชายคนนั้นก็ชิงขอโทษเจียนอีหลิงก่อนผมขอโทษผมขอโทษจริงๆมันเป็นความผิดของเราเองและหวังว่าคุณจะยกโทษให้เราที่หยาบคายกับคุณ ทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้คนตกตะลึง ฉันเมื่อกี้ฉันไม่ดี ผู้หญิงคนนั้นยังคงลังเลเล็กน้อย หลังจากที่ชายคนนั้นจ้องมาที่เธอเธอก็พูดต่อทันทีว่าเมื่อกี้ฉันผิดเองได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย เจียนอีหลิงไม่พูดอะไรและชายคนนั้นก็อดกังวลไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เจียนอีหลิงกำลังคิดอะไรอยู่ ว่าที่นายหญิงคุณต้องการให้เราทำอะไรอีกไหมคะผู้จัดการถามเจียนอีหลิงต่อ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้